สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็มาพบกัน
ช่อง Chayapat Channel
อีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมเราก็จะมาขอหวยนะครับ กับ ธูปไอ้ไข่นะครับ ที่ได้มาจากวัดสี่กั๊กนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับผมนี่นะครับ เริ่มจุดไปแล้วนะครับผมนี่นะครับ ตัวแรกเป็นอะไรดูเอาเองนะครับผม ชอบไม่ชอบเลยก็ผ่านนะครับ ธูปนี้นะครับจุดไปแล้วนะครับ สนับสนุนนะครับให้ไปซื้อกับ ลอตเตอรี่นะครับผม ของทางรัฐบาลนะครับผม นี่นะครับไม่แนะนำให้ไปซื้อใต้ดินนะครับ นี่นะครับ นี้เป็นเพียงแนวทางนะครับไม่ได้ชักชวนใครนะครับ มาเล่นการพนันนะครับ ชอบไม่ชอบอย่างไรก็แล้วแต่เลยนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ถ้าชอบก็ แคปหน้าจอไว้นะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับก็ทำการถวายนะครับ ภัตตาหารนะครับให้กับพระพุทธนะครับ นี่นะครับแล้วก็ได้ร่วม ทำบุญสร้างนะครับ พระ สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับผมณวัด นะครับ นี่ครับวัดราชปทุมนะครับผมนี่นะครับ นี่เลยนะครับ วัดราชปทุมคงคานะครับ ตาช้างนะครับ ตำบลหลักชัยนะครับอำเภอราชบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วันอังคารที่ 27 กรกฎาคม 2564 นะครับ หรือถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ผมอยากจะไปร่วมทำบุญนะครับ เชิญได้เลยนะครับ ที่วัดนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวจะค่อยดูทีละตัวนะครับ ตัวแรกมาแล้วนะครับ ดูเอาเองนะครับ เป็นเลขอะไรครับ เป็นเลข2นะครับผม
มาแล้วครับมาแล้วนะครับ มาครบ3ตัวกันแล้วนะครับผมนี่นะครับได้เลข205นะครับ นี่นะครับโอ้ยสุดยอดนะครับผมซื้อเอาเลยนะครับ ใครชอบนะครับ หาลอตเตอรี่เอานะครับ205นะครับผม ในวันนี้นะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะครับผม นี่เลยได้205นะครับ นี่นะครับผมโอ้สุดยอดนะครับผม อย่าลืมกันด้วยนะครับผมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ